โอ้ยโอ้ยโอ้
สีชมพูกัดดีเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หิน
มาหิน
ไม่ใช่
มาหิน
มีเสียงมีเสียง
เสียงเสียงเหรอเสียงเหรอ มาเอาหมด อืมอืมเอ้ยเอ้ยโอ้โหเอาตาย เอ้ยเอาตาย
โอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย เอ้ย อ่า ตาย ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องเดี๋ยว Supha พาไปครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่หมายที่เขาบอกว่าจะล่าปลาช่อนใหญ่ครับช่อนทะเลครับและนี่ครับในซาวมันบอกว่ามีปลาฝูงใหญ่อยู่ครับแต่ว่าเราไม่รู้ครับว่าฝั่งฝูงด้านล่าง มันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือไม่ครับถ้าอยากรู้ใช่ไหมครับทุกคนอยากรู้ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับถ้าอยากรู้เราไปดูกันเลยครับต้องบอกทุกคนตรงนี้ก่อนเลยครับว่าหมายนี้ไม่ใช้สลิงไม่ได้ครับ โคตรอันตรายครับ เอาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขาดแล้ว
โอ้ยหมดเลย
เจ็ดแม่งอยู่ไหนวะ โอ้ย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 
อืม อืมอืม
ปั๊มอย่างเดียวปั๊มอย่างเดียว
อืม อืม
ปั๊มอย่างเดียวปั๊มอย่างเดียว
อืม อืม ขึ้นไม้หนู ขึ้นไม้หนู โอ้ย โอ้ย อะไร อะไร ว้าวสัก ไอ้ทัว ไม่ต้องไปลอยทุนแล้ว ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โหกัดเข้าไปเลย กัดเข้าไปเลย
อยู่ไหน
อืม อืม โอ้ย เอาเลยเอาเลยครับ
กลางน้ำเลย
เอาเลยครับ เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า
ลงไปถึงวิ่งผ่านได้วิ่งเลย
เฮ้ย เฮ้ยของผมหลุดขาดเลยอะ
ผ่านเลยเหรอ
โอ้สาก เดี๋ยวเดี๋ยวใช้สวิงโอ้โห ของผมสากแน่ๆไปทั้งชุดเลย ไปทั้งชุด เหลือเชื่อ บูปสากแน่ๆโอ้โหฟันนี่แบบโอ้โห โอ้ยบูปสากครับทุกคน
มีครีมไหม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยรถ ขาดลูกตาขาดเลย ไม่แจ้ง การต่อแบบ เอฟ จี Knot ครับ ซึ่งเป็นการต่อที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเหนียว แต่ว่าเป็นการต่อที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานครับ ใช้มือสองข้างไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะครับ เอฟ จี Knot ถือว่าใช้ได้ดีแล้วก็ค่อนข้างเหนียวเลยนะครับนะ อยู่ที่แรงของเรา ดังนั้นเนี่ยนะฮะของผมเองจะใช้ เอฟ จี Knot ในการต่อช็อคครับ ส่วนถ้าเวลามันเร่งรีบนะฮะ เวลามันเร่งรีบเหมือนกับต่อแคโรอะไรแบบนี้ผมใช้ Alberto Knot นะครับนะฮะท่านไหนก็สนใจก็ลอง search หาแล้วก็ลองทำตามดูนะครับ
เออเลยเดี๋ยวมันเห็นนั่งปลาอยู่ที่ตาเวท
นั่งบาซ่าเดี๋ยวติดข้างนะ รอข้าวรอข้าว
มีพ่วงเลยนะน้องอ้นมีพ่วงเหยื่อแล้วนะ เออ ยิงตั้งตัวยังไม่ติด
ไหนลองเหยื่อสีดำสิ สากจาหนีข้าทำไม ไปแล้วไปแล้ว ปั่นอย่างเดียว ไม่มีหลุด กูมีสลิงเปล่าว้าวสามทาง เหลือจะเชื่อ ขึ้นมา
เดี๋ยวกับกองให้
มันเป็นฝูงครับ
เริ่มเข้ามากองแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาได้ลงมาดิ เร็วนะไต่ดิว จึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊กย่า ย่าเออ
ต้องรอทุกค่าน้ำมันนะ
ย่า ฮ่า ฮ่า ย่า อืม จะหนีไปไหน
บอกก็เอาเลยนะครับ
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนย่า ย่า
โอ้เอาจากกองเราก็เราไปแล้ว
เอา
เดี๋ยวเลย
เย้ย โอ้โหเบ็ดหายไปเลย ขาดไปเลย
ยับเยิน
โอ้โห
ตามทางใส่ลงไป
ครีมครีมน้องครีม เออหนักนัก
อืม ย่า เอ้ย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 ตายเดียว เอ้ยตายเดียว ตายเดียว
เขาไม่ใช้สลิงนะ
เอ้ยเอ้ย
นิสัยของเรา
ไม่ใช่นิสัยของเรา
มันผิดวิสัย
เราไม่ใช่สลิงเอ้ยโอ้ยบิ๊กดี
เราไม่ใช่สลิง
มันว่าเห็นวิ่ง
มัน
มันเนอะ
อะไร
เราจะไม่ใช่สลิง
โอ้ย
เกี่ยวข้าง
โอ้ยใหญ่ใหญ่เอา
เราจะไม่ใช่สลิง
โอ้โห โอ้ตัวใหญ่อะ
นั่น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 
มาแล้วเชียร์เต้น
เอ้ย เสือเส้นเหรอ เสือเส้น
เส้นเส้นประสาท
เสือเส้น
บอกแล้วไปเลยครับเชียร์
เสือเส้นครับ
เส้นมันม้วนมาทางนี้เรือ
โอ้ยเส้นเส้นเติบตัวนี้เส้นเติบ
เสือเส้น เสือเส้นครับทุกคน ได้เวลาล่าปลาสาก อืม เอามาอีก แต่ต้อง
มีหมดฝูงอะมึง
ยอม
อันนี้น่าจะเป็นองค์
ยอมผูกสายลิด
ยังไม่ยอมยังไม่ยอม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ ยา
เอาคู่แล้ว
เจ้าคอแล้วครับ
เอาคู่แล้วผม
เข้าฝูง เข้าฝูงครับทุกคนได้ อย่างใหญ่ตั้งแต่ละตัว เฮ้ย
กินกันเอง
โอ้ทุกคน โอ้ยไว้อะไรกันตัวนี้
ระวังระวังระวัง ลาบ
นาต๊อ
ลงไปเชียร์เส้นเชียร์เส้นฮะ
เฮ้ย
เหลือขึ้นมา
โอ้ยโครงการลุงว่ะ
โครงการลุงก็มาครับ
แต่มาครึ่งเดียว วิ่ง ไม่หมดไปกลับวันนี้ หมายถึงสายหน้าเนี่ย
ไม่ยอม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออเว้ย เป็นเกมที่เพลิดเพลินดีจริงๆ เอาขึ้นมาโอ้ตัวใหญ่อ่ะ
โอ้พัน
โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัว
โอ้โห โอ้ตัวใหญ่ครับ
ก็เสียกินแล้วมั้ย
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ ไม่กัดไม่กัด
โอ้ยโอ้ย อัดขึ้นมา
เอาขึ้นมา
อัดขึ้นมา
เอาขึ้นมา โอ้ย
สู้เว้ยตัวนี้สู้เว้ย
สู้ครับ โอ้ตัวนี้ไซส์ดีครับ
ได้อยู่นะได้อยู่
ได้อยู่ไหม
ได้อยู่
อันนี้น่าจะสากแน่ๆเลยเพราะว่ายังไม่ถึงพื้นเลย หรือว่าถึงพื้นแล้วก็กัดเลย หมุนอย่างนี้สาก ไม่รอด ไม่รอดหรอก ใส่สลิงแล้ว โอ้ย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 
แล้วแล้วก็เอาขาขึ้นเลยเอาขาขึ้นเลยเอาขาขึ้นเลยให้มันดิ้นก่อนอย่า
โอ้ย สากสาก
เดือดล่อแล้วเดือดล่อ
เดือดรอผม ผมไม่สนแล้ว ผมจะเอาสาก
เดือดล่อเลย
เออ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  เอ้ย
แล้วลิงไปเอาอย่างห้องไปคาดเนี่ย ตาเพชรตัวเลยวะ
อะไร สาก สนุกจริงเว้ย
ทริปนี้สุภามาพร้อมกับ Hilux Revo Prerunner รถกระบะที่มาพร้อมกับระบบอำนวยความสะดวกด้วยเครื่องยนต์สมรรถนะเยี่ยม ให้คุณพร้อมลุยได้ทุกเส้นทางและใช้งานได้ทุกรูปแบบ แรงจัดด้วยเครื่องยนต์ จี ดี Super Power หนึบนุ่มด้วยช่วงล่างใหม่ Super Flex Suspension ปลอดภัยยิ่งขึ้นมีทั้งเซ็นเซอร์หน้าและหลัง จะถอยเข้าซองยังไงก็ไม่หวั่น และไม่ว่าคุณจะเป็นใครให้ Hilux Revo Prerunner สะท้อนความเป็นตัวตนด้วยความแกร่งในแบบของคุณ เชิญสัมผัสและทดลองขับได้ที่โชว์รูม TOYOTA ภูเก็ตมอเตอร์ ที่นี่เขามีดีกว่าที่ใดที่คุณได้สัมผัส
ก็ยังโดดเหมือนที่วันนั้น
ตูดตูด
โอ้ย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 มีเสียงมีเสียง
เถียงเถียงเหรอเถียงเหรอกลัวเพื่อนมันจะมาเถียงด้วย
ไอตัวไอตัวที่มันเถียงอะเหลือมาครึ่งหนึ่งแล้วเอาที่มันเถียงอะ
<laughs> มันไม่ได้เถียงหรอกเพื่อนมันช่วยเถียงให้
ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วว้ายอย่าวุ่นไป จ้าโอ้ยเกือบโดนเกือบโดนสลิงโอ้ สามทางเอาอยู่
หมอตัวใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้เหยื่อเขาใหญ่อะ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่แจ๋
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นอย่า อย่า
นึกว่าลุงสีอะไรวะ
ลงเสียผู้ อย่า อย่า ไปไหน ฮ่า เฮ้ย หมดเบ็ดนะตุ๊ก
สีชมพู สีชมพูใช่ไหม
เบ็ดสามทาง อืมอืม
แล้วมัน
สีไหนมันก็กิน จ้ะ สีไหนมันก็กินนะตุ๊กนะตองนะตอง
อย่ามาสวนสายผมนะครับ อย่ามาสวนสายผมผมหาโอ้ยเสียใจโอ้ย
โอ้ยสละว้าย โอ้ยไปหลังเรือไปใต้เรือ อ้าว รถได้
เสียใจ
เฮ้ย
เบรก
กะเอาใต้ อัดเอาใต้
เสียใจไม่ได้วิ่งเลย
เราไม่ได้เราไม่รู้ไง โอ้ยปลาดีซะด้วย
น้องได้ถ่ายไหมได้ถ่ายด้วย
ได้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 ครับ
ผมก็ถ่าย
ไอโพอยู่หลังเรือนู่น
ช็อตผมปล่อยพลาดโอ้โห
อัดเอาใต้ไม่รู้ไงไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร โอ้แล้วสีไหนก็กิน
มันส่วนสายเหมือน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 จากด้วยเลย
เบรกติดแน่นเลย กะเอามาถากให้ตายเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้
สีชมพูกัดดีเว้ย
โอ้ โอ้
เรามีปลาแปลกๆเข้ามาแล้วนะ
อืม
ระวังเลยนะ
อ่าเอาได้ไปเลย
โอ้ยทำไมมันดุกดิกจังเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออกาดของวง
เฮ้ย
มันวิ่งอ้าปาก
คุณพี่ครับฝากสวัสดีครับ
สวยเอ้
ผมขอโทษ
ย
โทษไปโทษผม
ไอ้อาเวน
จากวันวิ่งอ้าปากก็บอก
โทษสายจะโทษผม โอ้ย ใส่ดีๆทั้งนั้นเลยเว้ยไอเหยื่อยาวนี่มันอันตรายจริง
ไฟไฟ
ถ้าถ้าไม่มีสามทางนะไม่เหลือ
ใช่ใช่ เออ
กัดเหยื่อตัวนี้แล้วมันเข้าแขน
เอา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 
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
เอา เอาเอา
กินตอนวาง อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ไล่กันไปทางนู้น
ไปไป
ไล่กันไปทางนู้น ขี้เกียจต่อ
เอาติดของน้องอ้นมานี่หว่า
ใช่ป่ะ อ๋อ
โอ้
<laughs> จุกรู
เต็มหลุด
<laughs> มืดมืดต้องเยอะเกี่ยว
ทำไม
อืมอืมเอ้ยเอ้ยโอ้โหเอาตาย
ลากออกมาเจอ
เอ้ยเอาตาย เอ้ย
สู้ขึ้นไปแต่เปิดกล้อง
อืม
ลูกทัวลูกทัว
ดูตัว
ถ้าผิดถ้ามันวิ่งผิดสังเกตปล่อยมันวิ่งนะ
เออเดี๋ยวกูกูก็อยู่ได้มันวิ่ง โอ้ย อืม อืมโอ้ยทำไมมันสะดุดดุดดุด
หันละ
ซากโอ้โห
หันละ กัดข้างตัว
โอ้โห
กัดสาย
มองมอง
โอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย เอ้ย อา อาย ช่วยบอลจริงๆ
เอา เอา เอาไป
ไอ้หลุด
ถึงแล้ว มาถึงแล้วนี่
โอ้ ย หลุด
จะเคาะยังไงก็กินปั่นก็ เอาลบก่อนเอาลบก่อน
ไม่ใช่แล้วมั้ง
โอ้ทำไมหนักจังวะตัวนี้
น่าจะใช่แล้ว
โอ้ยอะไรวะเนาะ โอ้โหยโอ้ย
ไม่ต้อง
มันตามมามันตามมามันตามมาพี่ตองเอาสิ
โอ้ยหลุดขาดสายระเบิด
โอ้มันล่มอ่ะ
สายตามมาต่อ
ฮะ
ตามมาตัวใหญ่เหรอ
ตามตามตามมาตัวเท่ากันเลย
ตัวใหญ่ตามมากัน
ระเบิดเลยครับ
สายระเบิด
โอ้ใหญ่อ่ะมันล่มอ่ะอืม
เห็นไหม
ไม่ไอตัว มันกินตัวเล็ก
มันกินตัวเล็กผมได้ตัวเล็ก
อ้าวได้ตัวเล็ก
ตัวใหญ่มากินตัวเล็ก
อ๋อ
ไอตัวใหญ่มากินตัวเล็ก
แล้วไอ้ตัวมีตัวนึงตามไอ้ตัว
อ๋อตามมาด้วยเหรอ
ตามมาด้วยอีกครับไอ้ตัวตามน่าจะสวนสาย ปิดฉากทริปนี้ครับทุกคนครับ เมื่อกี้ขาดไป สากใหญ่ โอ้ยเหนื่อยเลยครับ เป็นวันที่
เป็นวันที่ปวดแขนครับ
ปวดแขนมากสุดสมบันด้วย ช่วงสุดท้ายแล้วครับ
เมื่อเช้าขุดกันแบบว่าแขนไปหมดพลังไปแล้วครับ
เออเมื่อเช้าทั้งมึก ทั้งหน้าดินทั้งโอ้ยอะไรเยอะแยะไปหมด
ทั้งทั้งแขน <laughs> หมดทุกอย่างครับ
มีหมด นะฮะเรามาได้ช่วงช่วงช่วงเย็นประมาณสักสี่โมงได้แต่นะ
ได้ครับประมาณ
ประมาณสักสี่โมงได้ครับก็ตอนนี้ก็หกโมงนะสองชั่วโมง มันมากครับทุกคนครับนะถ้าชื่นชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนะครับนะฮะแล้วก็วันนี้ผมพี่ต๋องแล้วก็ไตนิวนะฮะ น่าจะปิดเทอม กันเพียงเท่านี้นะสำหรับช่วงนี้นะครับแต่เพราะว่าพาพายุมาแล้วก็ มรสุมอะไรก็เข้าแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราก็ จบการศึกษาเพียงเท่านี้
จบการศึกษาครับ
นะครับนะเจอกันใหม่เทอมหน้าทุกคนครับนะฮะแล้วไว้ติดตามกันใหม่นะรอบหน้าเดี๋ยว Supha พาไปพายหมายไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับทริปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูผลงานด้วยครับไป